แล้ว ถึงจะวิ่งหลบอารมณ์ของลูก แม่ก็ยอมทน
ถึงกระนั้น นางบุญทิ้งหญิงชราผู้เป็นแม่ จะมีความอาฆาตพยาบาทโกรธแค้น เกลียดชังต่อลูกสักนิดก็ไม่มีเลย กลับเป็นห่วงเป็นใยลูก เป็นห่วงอนาคตของลูก ถ้าลูกขาดแม่เสียแล้ว ใครเล่า เขาจะทำหน้าที่แทนแม่ได้ ใครเล่า เขาจะอดทนได้เหมือนแม่ของลูก ถึงลำบากร่างกายใจห่วงลูก จิตพันผูกถนอมนักเฝ้ารักษา หัวอกใครจะอุ่นเท่าอีกเล่านา คอยปลอบเช็ดน้ำตาพาระทม แม้ลูกผิดแม่อภัยให้ทุกเมื่อ รักไม่เบื่อเกลียดไม่ลงเพราะสงสาร มีเมตตาการุณหนุนดวงมาร จะเปรียบปานชีวิตแม่ก็แค่ทน ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันเวลาได้ผ่านพ้นไป จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี อายุของเจ้าดวงได้ยี่สิบปีเศษๆครบบวชพอดี ก็ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับชีวิตของเจ้าดวงโดยบังเอิญ วันนั้นแดดร้อนจัด เจ้าดวงได้ต้อนฝูงโคเข้าไปหยุดพักอยู่ใต้ร่มไม้ ในโอกาสนั้นเองได้มีแม่โคลูกอ่อนตัวหนึ่ง ยืนให้ลูกดูดนมอยู่ ลูกโคก็ได้ดื่มกินนมของแม่โค ด้วยความหิวกระหายและอร็ดอร่อย เจ้าดวงได้นั่งทอดอะไรถ่ายอารมณ์ นั่งเพ่งพินิจพิจารณาดูลูกโคกับแม่โคคู่นั้น โดยไม่ละสายตา ยิ่งเพ่งพินิจพิจารณามากสักเท่าไหร่ จิตใจของเจ้าดวง ก็นึกเรื่อยเปื่อยไปว่า ลูกโคเมื่อยังเล็กอยู่ ยังต้องอาศัยน้ำนมจากแม่โค เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของตน เมื่ออิ่มแล้ว มันก็ยืนฉงนสนเท่ มีท่าทีว่าเสมือนหนึ่งว่ามันจะเคารพในบุญคุณของแม่มัน พอกินอิ่มแล้ว มันก็หยอกล้อออดอ้อนกันตามประสาของสัตว์ แม่โคก็เอาลิ้นเลียขนของลูกมันด้วยความรักด้วยความผูกพันแท้อนิจจา น่าสงสารเจ้าดวง นั่งมือตาลอยจ้องมองดูสายตาของแม่โคกับลูกโคคู่นั้น โดยไม่ละสายตา พลันน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้สึกตัวเจ้าดวงได้มีจิตได้สำนึก หวนระลึกถึงพระคุณของแม่อุทานขึ้นมาว่า เราเป็นลูกคนแท้ๆ เราเป็นลูกคนแท้ๆ ทำไมหนอ ทำไมความประพฤติของเรา ถึงได้เลวทรามยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เจ้าดวง เขาได้นั่งนึกย้อนอดีตดูชีวิตที่ผ่านมาได้พิจารณาตั้งแต่บิดาได้ตายจากไป เขาก็ได้อยู่กับมารดาสองคน เขาไม่เคยได้สร้างความสุขใจให้แก่มารดาของเขาเลย มีแต่สร้างความทุกข์ระทมขมขื่นให้แก่มารดามาโดยตลอด สัตว์เดรัจฉานได้สอนให้เจ้าดวง ได้สำนึกระลึกถึงพระคุณของแม่รักของใครย่อมไม่แท้เท่าแม่รัก ผูกสมัครในสายเลือดไม่เหือดหาย อันรักอื่นยังประจักษ์ว่ารักใคร จืดจางง่ายไม่จีรังดังมารดา ตั้งแต่เล็กอุปถัมภ์ค้ำจุนลูก จิตพันผูกถนอมนักเฝ้ารักษา เมื่อยามเล็กแม่เคยป้อนโภชนา ยามนิทราแม่กล่อมเหใส่เปลไกว ถึงยามไข้ยากเย็นแม่เป็นทุกข์ ยามลูกสุขแม่ก็ปลื้มลืมทุกข์ได้ รักลูกแสนห่วงดังดวงใจ ถึงแม่จะตีด่าก็เพื่อให้ลูกนั้นได้ดี เจ้าดวงนั่งมือตาลอยน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้สึกตัว ลืมความหิวลืมความทุกข์ ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง นั่งนึกเห็นแต่ใบหน้าของแม่ อยากจะกราบเท้าแม่อยากจะสารภาพความผิดกับแม่ อยากจะตะโกนก้องออกมาว่า เจ้าดวงคือลูกรักของแม่ เจ้าดวงคือลูกรักของแม่ตั้งแต่นี้ต่อไป ลูกจะทำให้แม่ได้รับความชื่นใจต่อจากนั้น เจ้าดวง ได้นั่งจ้องมองดูหนทางที่แม่เคยมาส่งข้าวทุกวันญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ขอนำท่านทั้งหลายย้อนกลับมาดูชีวิตของนางบุญทิ้งหญิงชราผู้เป็นแม่บังเอิญวันนั้นเป็นวันพระ เป็นวันธรรมัสวนะ ซึ่งเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ประเพณีทั่วไปนิยมไปวัด ตักบาตรทำบุญ กราบพระรับศีล และได้นำกระดูกของคนตายไปให้พระท่านชักธาตุให้ แล้วก็รับฟังพระธรรมเทศนา ฟังพระท่านเทศชี้แจงเหตุผลแห่งการทำบุญ นางบุญทิ้งหญิงชราผู้เป็นแม่ ก็ได้นำกระดูกของสามีไปชักธาตุตามประเพณีด้วย เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีเมื่อยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ได้ฟังพระท่านเทศเรื่องความกตัญญูเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักบุญคุณของผู้มีอุปการะคุณดูเวลาหรือก็สายมากแล้ว นางบุญทิ้งได้นั่งอยู่ข้างหน้า จะลุกออกมาก็ไม่กล้าลุก หูทั้งสองข้างก็อื้ออึงไปหมด นั่งฟังพระเทศไปก็ไม่รู้เรื่อง นึกเห็นแต่ใบหน้าของลูก นึกถึงแต่ความหิวของลูกด้วยจิตอันเป็นอุปาทาน ยึดมั่นอยู่ด้วยความเป็นห่วงลูก รักลูก นึกสงสารลูกประกอบไปด้วยความกลัว ความโมโหหิวของลูก ด้วยจิตอันเป็นอุปาทาน คิดว่าลูกของแม่คงจะโกรธแม่มาก ในขณะที่แม่ไปส่งข้าวลูกสายผิดเวลา ลูกคงไม่รู้หรอกว่าเป็นเพราะเหตุอันใดในขณะนั้น นางบุญทิ้งหญิงชราผู้เป็นแม่ได้นั่งฟังพระเทศไปพลันก็ได้ยินเสียงก้องออกมาในหูว่า มึงต้องตาย มึงต้องตายมึงอย่าหนีมึงอย่าหนี เสียงนั้นก็คือเสียงของลูก นางนั่งฟังพระเทศไปน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้สึกตัว อีกใจหนึ่งก็นึกเห็นแต่หน้าสามีที่ได้ตายจากไป ไม่น่าจะอายุสั้นถึงป่านนี้เลย อีกใจหนึ่งก็นึกเห็นแต่หน้าของลูก ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอันใด ที่นางได้เคยสร้างเคยทำมาในอดีตก็เหลือที่จะเดาได้ พอกลับจากวัดมาถึงบ้าน นางบุญทิ้งเมื่อกลับมาถึงบ้าน เพื่อที่จะจัดเตรียมข้าวปลาอาหารไปส่งลูก บังเอิญข้าวปลาอาหารที่เหลือเอาไว้ ได้ถูกหมูหมากาไก่ทะยานหกเรี่ยราดหมด นางจึงต้องหุงหาข้าวปลาอาหารเสียใหม่ เวลาเหลือกสายใกล้เที่ยง แดดก็ร้อนจัด นางหาบข้าวข้างหนึ่ง หาบน้ำข้างหนึ่ง เดินงกงกเงินเงิน เดินฝ่าแสงแดดไป จิตใจก็นึกถึงแต่ความหิวของลูก ป่านชะนี้ ลูกของเราคงจะหิวข้าวแย่แล้ว คงจะมีความโกรธและความโมโหแม่มาก ที่แม่ได้ส่งข้าวลูกสายผิดเวลา แผ่นดินแยกแตกระแหงเพราะแรงร้อน แม่แทบม้วยมอนดับดิ้นสิ้นแก้ไข คิดถึงลูกกลางทุ่งแล้วยุ่งใจ แม่จะเอาแรงที่ไหนส่งข้าว